โดนไหมวะ โดนสิ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อมไปเลย Hunter Skipper ครับเนี่ยเป็นน้ำคลื่นลมอะไรอย่างนี้ก็ยังออก action นะครับ Hunter Skipper ครับตีไปแล้วก็กอกลับมาตรงนั้น สักอย่างนะฝากผลงานด้วยครับ Hunter Skipper โอเคถ่ายรูปครับ Hunter Skipper ถ่ายรูปครับ Hunter Skipper ลมพัดไม่ใช่สายวิ่ง อมไปเลย Hunter Skipper ครับ ตีไปแล้วก็กอกลับตีไปแล้วก็กอกลับเนี่ยเป็นน้ำคลื่นลมอะไรอย่างนี้ก็ยังออก action นะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter Skipper ใช่ Hunter Skipper กล้าถ่ายเห็นไหมเนี่ย ตีย้ำไปย้ำมาตามหญ้าที่มัน ขึ้นขนไลๆเนี่ยครับ ฝากผลงานด้วยครับ Hunter Skipper ถ่ายรูปครับ บุ๊บ ตัวเล็กจัด นึกว่าตัวเล็กว่ะ ถ่ายเห็นไหมนะ
มันอยู่ตรงนี้พอดี
Hunter Skipper ฝากผลงานไว้ด้วยครับหมายเดียวเลยตรงนี้มันเป็นเนี่ยช่องเนี้ยฝากตากล้องเดินมานี่ เห็นไหมมันเป็นช่อง หน้าตีครับแดดกำลังร้อนๆแล้วตรงนั้นมันเป็นร่มด้วยโอเคถ่ายรูปครับ Hunter Skipper เมื่อกี้เราขึ้นเมื่อวานเราขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
ท่าเดินกูถึงว่าทำไมมันไกลจังวะ Hunter Skipper สีเขียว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  มีไปแล้วก็กอกลับมาตรงนั้น สักอย่างถ่ายรูปกับ <laughs> กูจะพูดอะไรแล้วกูลืมมาแล้ว เอาติดด้วยนะ ไม่อยากจะทำร้ายเลยเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ ตัวแค่นี้ก็ไม่รอดครับ Hunter Skipper สีเขียว นี่ถ่ายรูปครับ